สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิว เจนอส UR กันนะครับผมนะตามที่ได้บอกกันไปในคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้ปั้น เจนอส UR นะครับมาในคลิปนี้เนี่ย เจนอสของเรานะก็พลังเนี่ยค่อนข้างจะ แบบว่า กระโดดค่อนข้างไกลจากคลิปที่แล้วมากนะครับผมเพราะผมไปอัดของอัดอะไรมานะครับผมนะอัดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับตัว เจนอสนะครับผมซึ่งตอนนี้ เจนอสของผมเนี่ยพลังอยู่ที่ แปดล้านสี่แสนห้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ครับผมเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วนะครับผมที่อยู่ที่เจ็ดล้านสองนะพลังพลังขึ้นมาอีกล้านสองเลยนะครับผมนะขึ้นแท่นเป็นตัวละครที่พลังเยอะที่สุดในทีมผมนะตอนนี้นะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมทำอะไรเพิ่มไปนะสำหรับตัว เจนอสนะครับในตัวปลดขีดพัฒนาเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะแต่เพิ่มเติมเนี่ยคือผมไปเอาปลุกตื่นมารอที่จะทำเป็นสี่ดาวม่วงแล้วนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ก็ยังขาดตัวเศษม่วงอยู่นะครับผมแต่ก็ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะตอนนี้ผมฟาร์มเศษกระบองเหล็กอยู่นะอ่าเพราะว่าเศษเหลืองเนี่ยมันค่อนข้างหายากมากกว่าตัวเศษม่วงนะครับผมผมเลยเลือกที่จะฟาร์มตัวกระบองเหล็กก่อนนะครับตัวทักษะนะครับผมก็ โอ้ย ผมเป็นหวัดนะครับผมถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยสองแผ่นนะผมจะใส่เป็นแผ่นโอลมานนะครับผมนะแผ่นโอลมานซึ่งจะช่วยให้เจนอสใน ulti ได้แรงขึ้นนะครับผมนะตรงช่องนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใส่เป็นแผ่นนรกนะครับสองสองแผ่นนะแล้วก็แผ่นไล่โจมตีเวลเจ็ดนะครับผมอุปกรณ์นะครับผมจะเป็นเซตจักรกลนะครับผมครบเซตนะครับผมสำหรับตัวจักรกลนะซึ่งผมก็ไปฟาร์มมาเพิ่งได้มาเมื่อแบบสักพักนี่แหละนะสดๆร้อนๆนะครับผมแต่ว่าตัวสองชิ้นบนเนี่ยมันจะเป็นโจมตีความเร็วนะครับผมนะซึ่งเอ่อไอตัวโจมตีความเร็วเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบหรอกนะพูดจริงๆนะแต่ว่ามันหาได้แต่โจมตีความเร็วนะครับผมนะสำหรับตัวเซตอุปกรณ์ของผมนะผมก็เลยต้องใช้เซตนี้ไปก่อนนะครับผมที่จริงๆแล้วอ่ะผมอยากได้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกสักชิ้นหนึ่งนะครับผมนะแขวนโจมตีความเร็วไว้ชิ้นเดียวพอนะครับผมเพราะว่าทีมผมเนี่ยไม่มีตัว buff speed แล้วนะครับผมนะซึ่งก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อนนั่นแหละอ่ะทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นสี่ดาวนะครับผมนะชิ้นนี้ก็จะมีออฟพิเศษนะครับผมเป็นโจมตีหมู่เพิ่ม damage แล้วก็ลด damage speed ต่ำนะครับผมแต่ยังอัพดาวไปไม่ถึงนะครับผมดาวม่วงนะในตัวชิ้นนี้เนี่ยก็จะอัพเป็นสามดาวม่วงนะครับผมก็คือมีโจมตีหมู่เพิ่ม damage นะครับผมนะบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมน่าจะแรงใช้ได้เลยแหละนะครับผมสำหรับตัวเจนอนนะผมก็ยังไม่ได้ลองจริงๆเหมือนกันนะครับผมนะก็เอาไปลองเล่นแต่ว่ากดข้ามกดข้ามนะผมไม่ได้ดูว่าเจนอนทำอะไรแบบ damage ได้เยอะแยะขนาดไหนจริงๆนะครับผมนะ มาต่อในส่วนของการ์ด buff นะครับผมการ์ด buff แดงทั้งสามทั้งสามชิ้นนะก็จะมีเปลี่ยนนะครับผมสองชิ้นนะจะเป็นเอาของ Atomic มาใส่นะครับผมแต่ผมจะบอกเหตุผลที่หลังนะว่าทำไมถึงเอาของ Atomic มาใส่นะครับผมชิ้นแรกเนี่ยก็เป็นพลังโจมตีโบนัสต่อสู้สองแถวแล้วก็โบนัส speed หนึ่งแถวนะครับผมเอฟเฟกต์ปรับแต่งก็จะเป็น เอช พี สองแถวแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์สองแถวนะครับมีชิ้นนี้ที่เปลี่ยนนะครับผมชิ้นนี้ก็ใส่ของเดิมนะผมก็เป็นอัตราคิสองช่องนะครับผมพลังโจมตีหนึ่งช่องนะแล้วก็เอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สองช่องนะครับผมแล้วก็มีชิ้นนี้ที่เปลี่ยนของ Atomic มาใส่นะครับผมก็จะเป็นอัตรา damage สองช่องนะครับผมแล้วก็ลด damage โบนัสนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ปรับแต่งเนี่ยจะเป็นโจมตีสี่แถวเลยนะครับผมนะมีธรรมดาสองแถวแล้วก็เปอร์เซ็นต์สองแถวนะครับผมอันที่ผมเปลี่ยนมาใช้การ์ด buff ของ Atomic เนี่ยเพราะว่าผมไปเจอโพสต์นี้มาครับผมนะเป็นโพสต์ในกลุ่มของเกม One Punch Man นี่แหละนะครับผมซึ่งในตัวของเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ได้พิมพ์อธิบายมานะครับผมเกี่ยวกับ damage ระเบิดของเจนอสนะซึ่งผมขอไม่อ่านลงรายละเอียดมากแต่ว่าจะขอสรุปไว้ประมาณนี้นะผมว่าตัว damage ระเบิดของเจนอสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะครับผมนะไม่ใช่โบนัส damage นะครับผมเพื่อนๆสามารถกดหยุดอ่านกันได้นะในตัวรายละเอียดก็ผมสรุปมาให้ได้ประมาณนี้นะครับผมว่ามันยิ่งพลังโจมตีเจนอสแรงมันจะยิ่งระเบิดแรงมากกว่านะผมมากกว่า damage โบนัสนะเพราะว่าตัวระเบิดของ damage โบนัสเนี่ยมันไม่ใช่เอ้ยเพราะว่าตัวระเบิดของ damage เจนอสเนี่ยมันไม่ใช่ damage โบนัสนะครับผมแต่มันคือพลังโจมตีนะครับผมผมก็เลยเลือกมาใช้ตัวการ์ด buff ของ Atomic แทนนะครับผมนะว่ามีพลังโจมตีหลายช่องเลยนะครับผมนี่แหละที่จะที่ไปทำเพิ่มนะครับผมที่พลังมันแบบพุ่งๆขนาดนี้เพราะว่าผมไปอัพดาวมาเพิ่มด้วยแหละนะครับผมทุกชิ้นเนี่ยมันจะเป็นสามดาวสี่ดาวหมดเลยนะครับผมนะพลังเจนอสก็เลยขึ้นแท่นเป็นตัวที่พลังเยอะสุดในทีมผมนะตอนนี้นะครับผมนะ
Okay.
ลองกันในศึกดวลอะไรที่สิ้นสุดนะครับผมนะแต่ก่อนจะไปลองเนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดกลยุทธ์สักครู่นะครับผมเพราะว่ากลยุทธ์เนี่ยมันจะเป็นไล่โจมตีให้อาวุธนะครับผมผมต้องการให้มันมาโจมตีไล่ในฝั่งของฮีโร่นะครับผมนะซึ่งผมขอเปลี่ยนสักครู่นะครับผม โอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนกลยุทธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งก็จะเอาในตัวของไล่โจมตีเนี่ยมาใส่ให้ฝั่งฮีโร่นะครับผมเพราะว่าทีมหน้าทีมของผมตอนนี้เนี่ยมันเป็นฮีโร่ทุกตัวเลยนะครับผมนะยังไม่มีปีศาจเข้ามาปนเลยนะครับผมซึ่งหน้าทีมของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีพูริ เอส เอส อาร์ บวกเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ว่าพูริเนี่ยเดี๋ยวคลิปปั้นเนี่ยทุกคนจะได้ดูหลังจากคลิปนี้นะครับผมนะเพราะว่าผมปั้นไปแล้วนะครับผมแต่ว่าในตัวคลิปปั้นเนี่ยก็จะลงหลังคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าผมอยากลงรีวิวเจนอสก่อนนะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะผมนะไปดูว่าเจนอสของเราเนี่ยจะยิงได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมไอ้สี่สิบล้านเนี่ยผมคิดว่าไม่ไหวนะอ่ะ โอ้ถ้าเสียงผมแปลกไปนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเจ็บคอนะเป็นหวัดนะครับผมลองกับคนนี้ดีกว่านะครับผมตอมนะพลังห่างกันสิบล้านนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันไม่มีตัว buff speed ด้วยนะครับผมนะซึ่งเออมันจะค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรนะผมตัวเราจะดีขนาดไหนก็เหอะนะครับผมเขาอาจจะปั้นตัวเข้ามาได้แรงกว่านะครับผมแล้วก็ speed เร็วกว่านะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปนะผมว่าโซนิกเนี่ยมันใช้งานไม่ค่อยได้แล้วผมเพราะว่าผมเจอแต่พวกคนใช้เกลวินนะครับผมเกลเกลวินมันเล่นยังไงมันก็เร็วกว่าโซนิกอยู่ดีอะนะครับผมนะ มาฝั่งผมเนี่ยไล่โจมตีไปผมจากตัวกระบองเหล็กนะครับผมแล้วก็อัศวินจักรกลนะครับผมไล่มาหกล้านเจ็ดนะครับผม มาตัวภูริเนี่ยออกโลงแล้วผมเอ่อไปทุบในตัวของเกลวินนะครับผมนะเจ้าเกลวินมาเป็นพรรคพวกแล้วผมจังหวะนี้มาแล้วมาถึงตัวเอกของเราครับผมเจนอสจังหวะนี้ยิงเข้าไปยี่สิบเจ็ดล้านนะผมนะเป็นการไล่ ulti นะครับผมก็ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยครับผมไล่ ulti ไปยี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมเกลวินของเขาเนี่ยก็ตีมานะเป็นไล่โจมตีนะครับผม stun ใส่ฝั่งผมนะแต่เจนอสของผมยังไม่โดนนะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมนะแล้วทำไมเกลวินเขาไม่มาฝั่งเราวะ หรือว่ามันไม่โดนผลอ้าวมาแล้วมาแล้วนี่ไง stun ไปแล้วผมจังหวะนี้นะ stun ไปใส่เอ่อตัวโอลอสนะครับผม มาจังหวะนี้เจนอสได้ยิงจริงแล้วผมจังหวะนี้เท่าไหร่ร้อยแปดล้านนะผมโอ้โห เพิ่งเห็น damage จริงๆนะครับผมว่ามันยิงได้ขนาดนี้เลยเหรอวะผมก็ผมตกใจเหมือนกันนะเนี่ยมาจังหวะนี้ อะตอมิกฟาดมาครับผมเมื่อกี้ผมตกใจจริงนะร้อยแปดล้านมันค่อนข้างแรงเลยนะครับผมจังหวะนี้ยิงไปอีกหกล้านสองนะครับผมสำหรับตัวเจนอสนะซึ่งผมยังไม่เห็น damage ระเบิดนะผมระเบิดไปยี่สิบสองล้านนะผมนะจังหวะที่ตัวโซนิกร่วงไปแล้วนะครับผมนะเอวินของเขามาช่วยเราไล่เตะด้วยว่ะผมเพิ่งเคยลองใช้พุลิเหมือนกันนะจังหวะนี้กระบองเหล็กฟาดไปเจ็ดสิบสองล้านนะผมนะ damage ค่อนข้างเวอร์วังอลังการอยู่พอสมควรเลยครับผมสำหรับตัวทีมผมนะครับผมที่ทำใส่ฝั่งเขานะฝั่งเขาก็ล่วงไปสองตัวแล้วนะครับผมตัวตอมิกฟาดมาต่อจังหวะนี้เป็นไล่โจมตีนะยี่สิบสี่ล้านนะผมฝั่งเขาเนี่ยเปิดเกมมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ มากระบองเหล็กฟาดไปแล้วจังหวะนี้สิบสองล้านผมจากการไล่จะไล่โจมตีนะครับผมแล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะเอาตัวภูริแม่นจัดนะผมไปใส่เกลวินอีกแล้วครับจังหวะนี้นะ มาตัวตอมิกฟาดมาต่อครับจังหวะนี้แปดล้านห้านะครับผมนะแปดล้านห้านะครับผมตัวเจนอสยิงไม่อีกครับผมจังหวะนี้เท่าไหร่เก้าล้านเจ็ดนะครับผมใส่สามเป้าหมายนะครับผมเกลวินของเขาก็มาเตะเรื่อยๆนะแล้วก็ยังเตะไม่โดนตัวเจนอสของผมสักทีนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนะจังหวะนี้เจนอสยิงเอ้ยมันชื่ออะไรเนี่ยโบลอสนะผมยิงมานะ แล้วก็ยิงจริงมาผมจังหวะนี้ร้อยสิบแปดล้านนะผมนะฝั่งผมยังไหวอยู่ครับยังยังรับไหวอยู่นะจังหวะนี้นะแล้วเขาเป็น part สองหรือเปล่าคิงนะผมเห็นไล่โจมตีอีกแล้วผมดูไม่ทันนะผมเมื่อกี้นะ จังหวะนี้ยิงไม่หกสิบห้าล้านพูลี่ของผมร่วงไปแล้วครับผมนะจังหวะนี้แล้วก็ตาเจนอสของผมครับยิงมาอีกจังหวะนี้สามเป้าหมายเท่าไหร่หกสิบสามล้านนะผมนะโอ้โหเป็น damage ที่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะตัวเพราะของที่เราใส่มาเนี่ยก็ ค่อนข้างไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนะโอเคมาจังหวะนี้เจนอสไล่โจมตีเมย์ผมจังหวะนี้หกล้านสองนะครับผมนะไล่กันไปต่อครับไล่กันไปเรื่อยๆเอ้าเกลวินของเขาล่วงไปแล้วผมล้มไปแล้วนะจังหวะนี้เหลือตัวโบลอสกับคิงนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่ามันจะยากตรงนี้แหละยากตรงไอตัวโบลอสกับคิงเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันน่าจะตายยากพอสมควรเลยสำหรับโบลอสกับคิงนะอาจจะเอาทีมผมลงได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวโบลอสของเขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นเห็นกันว่ายิงแรงมากนะครับผมนะเป็นร้อยล้านเลยนะครับผมผมจะชนะหรือแพ้นะเพราะว่าของเขาเหลือแค่สองตัวแต่มันก็เนี่ยมันถึกมากนะครับผมสองตัวมันอ่ะเออแล้วอีกตัวหนึ่งก็ยิงแรงมากด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้ของเขาจะได้ยิงจริงแล้วถึงร้อยล้านแน่นอนนะผมถึงไหมโอ้ยสามสิบล้านว่ะยังเอาเป็นไล่โจมตีนี่ว่ะ มานี่โจมตีจริงครับผมจังหวะนี้ร้อยเก้าล้านนะผมตัวอัศวินจักรกลของผมเนี่ยใกล้แตกแล้วนะครับผมนะผมคิดว่าใจผมนะผมคิดว่าน่าจะแพ้นะครับผมเพราะว่าโบโบลอนเขาเนี่ยยิงค่อนข้างแรงเลยนะครับผมนะ มาเจนอสเดี๋ยวผมยิงมาอีกครับผมจังหวะนี้สิบแปดล้านนะครับ อุ้ยระเบิด damage ไปสาม สามสิบสี่ล้านเมื่อกี้ระเบิด damage ไปแรงมากเลยครับผมนะสำหรับตัวเจนอสนะครับผม damage ระเบิดมันเยอะนะครับผมนะมันมันมันดูเวอร์วังจริงๆเลยว่ะนะครับผม damage ของเจนอสเนี่ยนะครับผม มามากันต่อครับที่ turn ที่สี่แล้วนะครับผมนะบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยถึกมากนะครับผมโดนทั้งเจนอสทั้งอะตอมิกทั้งกระบองเหล็กอีกนะครับผม ยังไม่แตกเลยครับผมนะจังหวะนี้ตัวโบลอสแม่งถึกมากเลยนะครับผมไปเอาเลือดมาจากไหนเยอะแยะวะ จังหวะนี้ทีมผมใกล้จะแตกหมดแล้วผมนะตัวอะตอมิกของผมเนี่ยล่วงแน่เลยว่ะหืมอะตอมิกของผมติดโล่แล้วผม ไม่รอดแน่เลยไม่รอดตัวอ่าโบลอสแน่เลยครับผมโบลอสแม่งแรงจัดเลยครับผมยังไม่ติดโล่ด้วยนะโบลอสนะครับผมปั้นโบลอสสุดจริงว่ะ นี่ครับผมพลังพลังไม่ได้แบบว่าพลังไม่ใช่ทุกอย่างเกมนี้จริงๆนะครับผมอย่างที่ไกด์เคยบอกนะครับผมนะพลังมากกว่าเขาตั้งสิบล้านนะครับผม เออเมื่อกี้นี้ยังสูสีขนาดนี้นะครับผมถ้าเขาพลังมากกว่านี้นิดนึงนี่ผมน่าจะ ไปตั้งแต่ turn แรกๆเลยเอาแล้วคิงของเขาล่วงไปแล้วผมจังหวะนี้นะ อาจจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับผมมาตัวอะตอมิกของผมเปิด turn ไปนะครับผมจังหวะนี้สองล้านห้านะครับผมแล้วตัวโบลอนเขาเนี่ย active โจมตีมาแล้วนะจังหวะนี้เท่าไหร่สี่สิบเจ็ดล้านแล้วอ้าวไปแล้วครับผมสองตัว ตัวเอกของกูกูเอามารีวิวแท้ๆอะไรวะแตกไปแล้วครับผมตัวเจนอสนะผมคิดว่าผมน่าจะแพ้นะผมสำหรับเกมนี้นะครับผม เออโอ้แพ้ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมมาดูเจน damage เจนอสกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเบอร์ฮั่นแจกเซิร์ฟห้าแปดสองเดี๋ยวลองคนนี้นะครับผมคนนี้มีเจนอสด้วยนะครับผมแล้วก็มีเกลวินด้วยนะครับผมมาดูกันว่าใน turn ที่เราโดนเจนอสแล้วก็เกลวินเปิดก่อนเนี่ยนะครับผมเราจะรับมือได้ไหวหรือเปล่านะครับผมนะในคอโบลอสด้วยนะครับผมของเขานะแต่เขาไม่มีคิงนะครับผมนะซึ่งก็จะเป็นจุดที่เราจะได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับผม มาจังหวะนี้อะตอมิกของผมเปิดเกมไปครับผมนะสิบเก้าล้านแล้วตัวเกลวินของเขาเตะมาผมใส่ตัวพูลี่ของผมนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งผมเนี่ยไล่โจมตีกันไปครับผมหกล้านนะจากตัวกระบองเหล็กนะครับผมแล้วก็อัศวินจักรกลไล่ไปต่อครับผมสามล้านสองนะครับตัวคิงเปิด ulti มานะผมขอ buff กระหน่ำแดงนะผมแล้วก็เพิ่มเลือดนะอะตอมิกฟาดไปครับผมจังหวะนี้สิบเอ็ดล้านนะครับมาแล้วก็เจนอสยิงไปแล้วผมจังหวะนี้ไล่ ulti ครับผมสองล้านสี่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่สองล้านสี่ ยี่สิบสี่ล้านนะผมแล้วฝั่งเขาก็ยิงกลับมาผมเจนอสนะสี่ล้านสองครับผมเอาแล้วฝั่งเขา ล่วงไปหมดเลยครับล่วงไปสองตัวแล้วผมโดนอ่า damage ระเบิดหรือเปล่าหรือว่าโดนเอ้าเรียบร้อยเอ้าร้อยเจ็ดสิบล้านเมื่อกี้นี้ใช่ไหมวะถ้าดูไม่ผิดนะครับผมเมื่อกี้นี้ระเบิดไปร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับผมเพราะโอ้โหกี่กี่ร้อยล้านวะน่ะสองร้อยล้านเหรอเท่าไหร่วะดูไม่ทันว่ะเมื่อกี้นี้ต้องไปกอดูนะครับต้องไป slow ดูนะแต่ฝั่งผมเนี่ยก็ล่วงไปเหมือนกันนะครับผมนะ นั่นไอ้สองร้อยล้านน่าจะเป็นของเขาหรือเปล่าวะเมื่อกี้นะครับผมตัวเจนอสของผมเนี่ยมันแตกไปแล้วนะโดนระเบิดไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วมาต่อครับผมนะเข้าสู่ในเกมนะครับผมฝั่งเขาเนี่ยก็เหลือสองตัวนะครับผมไอ้เกมนี้มันจบเร็วจังวะแม่งเกือบ one turn kill เลยว่ะ ฝั่งเขาเนี่ยไม่มีคิงด้วยนะครับผมซึ่งเป็นจุดที่เขาจะค่อนข้างเสียเปรียบเรานะครับผม โอเคอะตอมิกฟาดไปครับผมจังหวะนี้สิบห้าล้านเอ้าแล้วจบเกมไปเลยครับผมกูได้อะไรจากเกมนี้วะเนี่ยกูโคตรงงเลย <laughs> โคตรงงเลยว่ะอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยผมงงมากเลย damage ระเบิดระเบิดปุ๊บแล้วแม่งจบเร็วมากแล้วผมที่เขาบอกว่า meta เจนอสมันจบเร็วแม่งจบเร็วจริงๆนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราไปดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันผมขอไปยำอ้าวออนไลน์อยู่ด้วยโอเคผมขอไปยำคนนี้นะครับผมลูกพี่มอร์มิ่งครับพี่ผมเองครับจังหวะนี้ขอซัดหน่อยลูกพี่คุณพี่มอร์มิ่งนะครับผมมาเล่นในเซิร์ฟห้าแปดสองนะครับผมนะ โอเคอะตอมิกของผมเนี่ยเปิดไปครับผมยี่สิบห้าล้านนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเจนอสของผมนะครับผมซัดใส่เข้าไปจังหวะนี้แปดสิบแปดล้านนะผมนะตัวสองสองตัวหลังของเขาล่วงไปแล้วผมเฮ้ยพี่มอร์มิ่งเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าสามสิบเก้าล้านนะผมจะตัวเจนอสนะไล่โจมตีไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นอะตอมิกครับฟาดมาต่อครับจังหวะนี้นะสิบสามล้านนะครับผมก็แองเจิลรัดไปครับผมนะจังหวะนี้ใส่ตัวอ่ามึงชื่ออะไรเนี่ยเฮลไฟเฟมนี่ครับผมนะกระบองเหล็กครับผมฟาดต่อไปนะครับผมแล้วก็โจเจนอสเอ้าฝั่งเขาติดโล่มาแล้วผมโดน damage ระเบิดเมื่อกี้นะครับผมนะฝั่งพี่มอร์มิ่งโดนไปนะครับผมเจนอสยิงมาอีกแสนหนึ่งนะครับผมแสนสองนะแล้วก็ฟาดไปจังหวะนี้มันติดโล่นะเว้ยอะตอมิกเฮ้ย ให้มาโชว์นะเว้ยทำอะไรวะเนี่ยตัวเฮลไฟเฟมของพี่มอร์มิ่งเนี่ยฟาดกลับมานะครับผมนะใส่แผงหน้าของผมแล้วตัวโบลอสเนี่ยยิงเข้ามาผมสี่แสนแปดแล้วผมจังหวะนี้นะเอ้า แล้วระเบิดหายหมดเลยครับผม ระเบิดเจนอสแม่งแรงมาก meta นี่คือถ้าไม่มีตัวกันจริงๆแม่งจบเร็วจริงๆอย่างที่เขาบอกเลยว่ะจะเป็นประมาณนี้นี่ครับผมนะสำหรับตัวเจนอสพลังแปดล้านสี่อ้าวตอนนี้ไม่เป็นแปดล้านสี่แล้วตอนนี้เป็นเจ็ดล้านแปดนะผมผมไปย้ายกลยุทธ์มานะสำหรับตัวเจนอสของผมนะครับผมที่ทำไปได้นะที่เห็นระเบิดเมื่อกี้นี้ระเบิดไปร้อยเจ็ดสิบล้านหรือเปล่าวะนะครับผมน่าจะใช่นะครับผมเมื่อกี้นะก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าเจอกับคนที่ในระดับพลังที่ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยมันก็จะลด damage ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่าในตัวของ turn ตาแรกเนี่ย damage ไปถึงร้อยกว่าล้านเลยนะครับผมนะแต่ก็แพ้นะครับผมนะแต่ก็ลงลงให้ดูแหละนะครับผมเพราะว่าอ่ามารีวิวในตัวของ ระเบิดของเจนอสแล้วก็ตัว damage เจนอสนะครับผมที่ทำได้ที่เราอัปเดตกันนะครับผมนะซึ่งผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะสำหรับตัวเจนอสแต่ว่าในทีมหน้าทีมของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตัว buff speed นะครับผมนะผมก็ต้องเล่นไปลุ้นไปอ่ะอ่ะเอาว่ากันง่ายๆนะผมเล่นไปลุ้นไปว่าเออ เราจะโดน one turn kill ก่อนหรือเปล่าเราจะได้มีโอกาสได้สวนหรือเปล่าผมคิดว่าทีมผมเนี่ยถ้ามีโอกาสได้สวนนะคือค่อนข้างมีสิทธิ์ที่จะชนะเลยนะครับผมเพราะว่าของก็ของก็ดีอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวในตัวของ เจนอส ของผมนะครับผมพลังแปดล้านสี่นะที่เราทำกันได้ในวันนี้นะครับผมเป็นยังไงครับผมชอบกันไหมครับสำหรับตัว เจนอส นะซึ่ง เจนอส เนี่ยก็จะได้อยู่ในทีมของผมอีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับผมนะก่อนที่แฟกจะมานะครับผมนะซึ่งตัวเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะมีโกเคสึเข้ามารับเข้ามาในทีมด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเพิ่มความถึกให้กับทีมเรานะครับผมเพราะว่าทีมเราไม่มีตัว buff speed เราก็จะทำให้ทีมเราถึกขึ้นนะครับผมนะเราก็อาจจะมีโอกาสได้สวนบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด
Okay.
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้ผมนะจบขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม